สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นอะไรไหมเอ่ย
เห็น
นี่จ้า นี่จ้า
กิ้งก่า
กิ้งก่า มันจะโฟกัสแต่หน้าป้า ไม่โฟกัสน้องเลย นี่จ้ะ โอ้ ทำยังไงมันไม่โฟกัสน้อง <laughs> ป้าได้มาอีกแล้ว วิ่งเข้าบ้านอีกแล้วจ้ะ ดู โอ้ย วิ่งเข้าบ้านเก่งเก่ง นี่ นี่จ้ะ ตัวเย็นเย็นไม่รู้จะตายเปล่าเนี่ย
เข้ามาสองรอบแล้ว
นี่ อืม ดู
ขอลองจับหน่อย
พี่ไอซ์จับได้ไหมลูก
เฮ้ยน่ากลัว
<laughs>
โอ้
ต้องจับดูดิ จับ น้องไม่กัดดอกลูก น้องเข้าใจดี เขากินแต่ตัวแมลง เขาไม่กินเนื้อคนลูก
ลิ้นมันยาวอ่ะ
<laughs> นี่จ้ะ
เฮ้ย
<laughs> ชิกกระเดียมเหรอ นี่จ้ะ อ่าไม่ มันเบนี่จ้ะ อ่าไม่ มัน นี่จ้ะ สวัสดีครับ น้องมาทักทายอีกแล้วครับ คงไม่ใช่ตัวก่อนนะ มาตัวก่อนก็ตัว ตัวใหญ่พอดีหรือตัว น้องมาทักทายอีกแล้วจ้า โอ้ย นี่จะอยากออกไปทางนอกแล้ว นี่ นี่จ้ะ น้องมาทักทายอีกแล้วจ้า เมื่องวดที่แล้วก็มาเข้ามาหนหนึ่ง งวดนี้ก็เข้ามาอีกหนหนึ่ง นี่ ไม่รู้จะถูกหวยรวยโปรมานะ <laughs> ขอให้ป้าโชคดีนะ อืม เดี๋ยวจะไปปล่อยนะ อืม นี่ น่ารักมาก นี่จ้ะ ลายเขาสวยมากเลยจ้ะ จะวิ่งเข้าบ้านน่ะอยู่ประจำเนี่ย แมวก็มี ถ้าดูไม่ทันนะ แมวกัดเลยเนี่ย แมวเอาไปกัดหัวป๊อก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 กินเลยนี่ ดีนะเห็นทันเนี่ย ไม่งั้นเสร็จ นี่ ทางหลังมีแผลหน่อยนึงนี่ นี่ ทางหลังมีแผลหน่อย ไม่รู้ว่านี่วิ่งหนีแมวเข้าบ้านหรือว่ายังไง เดี๋ยวให้ดูทางหลังนะ นี่จ้า ลายเขาทั้งหลัง น้องยังเด็กอยู่เลย หลับตาพิมพ์เลยเนี่ย <laughs> น้องหลับตาพิมพ์เลยจ้ะ พี่ฝนนั่งยิ้ม พี่ฝนจับได้ไหมครับ
เข้าใจ
อ่ะไหนลองจับดูดิ โอ้พี่ฝนชอบไหม เราเลี้ยงไม่ได้หรอกลูก เขากินตัวแมลงเขาไป จะเอามาเขามาขังไม่ได้หรอก
ต้องปล่อยมัน
อืม เขาก็มีชีวิตของเขาลูก
เขามีหัวใจ
อืม เขามีหัวใจ นี่ ลืมตาล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
แต่ตัวนิ่มมากเลย
อืม นี่ นี่ น่ารักดูนะ ดูตะมุตะมิเชีย ดู ดูว่าทำหน้า เออ กิ้งก่า ไม่โฟกัส นี่จ้ะ เอาความน่ารักของเขามาโชว์จ้า เขาอยากออกกล้องมั้งวิ่งมาหานี่ นี่จ้ะ เอาความน่ารักเขามา ออกกล้องสักหน่อยนึง ขอให้คนดูสัก ขอให้คนดูสักหนึ่งร้อยคนก็ยังดีจ้า ดู เขาอยากออกกล้องดูเขาหน่อยนะ ฝากด้วยนะจ้า นี่ น้องหลับโชว์เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า วันนี้ไม่มีอะไรเลย เอากิ้งก่ามาฝากจ้า น้องน่ารักอยู่นะจ๊ะ ดู ลายก็สวยด้วยนะ นี่ แต่มองดีๆก็เหมือนงูหางงูเลยจ้ะ นี่วิ่งเข้าบ้านใหม่แล้ว ไม่รู้ป้าจะโชคดีหรือเปล่าเนาะงวดนี้ นี่จ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องไม่ปล่อยเนาะ
อืม
อืม